นับเป็นประเด็นสุดฉาวสะเทือนวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อ บุ๋ม ปนัดดา ออกโรงแฉพฤติกรรมของโมเดลลิ่งเลว หลอกเด็กผู้หญิงว่าจะพาเข้าวงการบันเทิง แต่กลับทำอนาจารเด็ก และมีการแอบถ่ายของลับ ซึ่งมีเด็กเคยตกเป็นเหยื่อนับร้อยราย และก่อนหน้านี้บุ๋มยังเปิดเผยว่า มีพิธีกรคนสวย อักษรย่อ นอหนู มีเอี่ยวเป็นหนึ่งในขบวนการด้วย และข่าวล่าสุด บุ๋ม ปนัดดา ก็ออกมาอัปเดตเรื่องนี้ว่าข้อมูลชวนช็อก มากสุดๆมีนักร้องลูกทุ่งหญิงชื่อดังคนหนึ่ง ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอีก ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงจะเสียใจมากๆคนเรามันต้องแยกแยะผิดคือผิดถูกคือถูก คุณก็เป็นผู้หญิงทำไมไม่เห็นใจเด็กผู้หญิงที่โดนแบบนี้บ้าง เสียใจว่ะเลวสัตว์นรกชิงหมาเกิดสิ้นดี ไอ้พวกเลว เรื่องแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีกคุกเท่านั้นที่รอมึงอยู่ พวกเราชาวแซบดาราเอาใจช่วยบุ๋มนะคะ เอาคนเลวเข้าคุกให้ได้จะได้ไม่ต้องไปทำกับใครอีก สู้ๆนะคะ
ได้เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์